สนับสนุนโดย Private Car Rent รถเช่าไม่ต้องใช้บัตรเครดิต จองง่าย สะดวกรวดเร็ว ตรงเวลา ได้ถูกนำเข้ามาทำการวิ่งทดสอบในประเทศไทย แบบพวงมาลัยขวา และสำหรับเวอร์ชั่นพวงมาลัยขวานั้น ก็เตรียมขายในตลาดประเทศไทยด้วย รวมถึงตลาดออสเตรเลีย และเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ภายใต้ชื่อว่า Atto 4 ซึ่งจะเปิดตัวในตลาดออสเตรเลียปีหน้า และจะเข้ามาโชว์ตัวในไทยในช่วงปลายปี 2022 นี้ ในงาน Motor Expo 2022 แต่แค่โชว์ตัวเท่านั้น ยังไม่ได้ระบุกำหนดการวางจำหน่าย โดย BYD Seal ได้จองบูธในงาน Motor Expo 2022 อย่างเป็นทางการแล้ว พร้อมยึดพื้นที่ขนาดใหญ่มากกว่า 1,849 ตารางเมตร เทียบเท่ากับ Great Wall Motor และใหญ่กว่า Mercedes-Benz ในขณะที่ Toyota ได้จองพื้นที่ไว้เพียง 1,720 ตารางเมตร ส่วน Isuzu นั้นได้จองพื้นที่ไว้เพียง 1,250 ตารางเมตรเท่านั้น โดยสื่อในประเทศจีนได้คาดการณ์ว่า BYD Seal จะเป็นไฟฟ้าซีดานที่สามารถทำยอดขายได้ดีในประวัติศาสตร์ ซึ่งสามารถแข่งขันกับ Tesla Model 3 ได้อย่างสบาย โดยขนาดตัวถังของ BYD Seal นั้นจะมีความยาวอยู่ที่ 4,800 มิลลิเมตร กว้าง 1,875 มิลลิเมตร ความสูง 1,460 มิลลิเมตร ระยะฐานล้อ 2,920 มิลลิเมตร พร้อมล้ออัลลอยขนาด 18-19 นิ้ว และมีค่าสัมประสิทธิ์แรงเสียดทานอากาศเพียง 0.219 CD เท่านั้น สำหรับรูปลักษณ์ภายนอกของ BYD Seal จะใช้แนวคิดในการออกแบบของรถแนวคิด Ocean X โดยด้านข้างจะออกแบบดูเพรียวบาง ส่วนเสา C จะสูงขึ้นเล็กน้อย ส่วนด้านหลังของตัวรถนั้นจะดูสั้น ทำให้รถดูมีความสปอร์ตและสวยงามมากยิ่งขึ้น ส่วนไฟท้ายจะเป็นแบบ LED ลากเชื่อมต่อกันทั้งสองฝั่ง โดย BYD Seal นั้นจะถูกสร้างขึ้นบนพื้นฐาน e-Platform 3.0 และใช้เทคโนโลยีแบตเตอรี่ CTB ส่วนภายในห้องโดยสารของ BYD Seal จะมีการออกแบบที่ล้ำสมัยอย่างมาก และใช้โทนสีตัดกันระหว่างสีเทา สีน้ำเงิน และสีดำ ส่วนแผงหน้าปัดจะเป็นแบบ LCD ที่ได้รับการออกแบบใหม่ขนาด 10.25 นิ้ว ซึ่งได้รับแรงบันดาลใจจากคลื่นทะเล ส่วนพวงมาลัยจะถูกออกแบบใหม่ และคันเกียร์จะเป็นแบบอิเล็กทรอนิกส์ รวมถึงจะติดตั้งระบบ DI Link พร้อมหน้าจอส่วนกลางแบบหมุนได้ขนาด 15.6 นิ้ว ซึ่งรองรับการเชื่อมต่อเครือข่าย 5G และยังติดตั้งระบบเสียงแบบพรีเมียม พร้อมลำโพง 12 ตำแหน่ง ส่วนในด้านขุมพลังของ BYD Seal จะมีขุมกำลังให้เลือกถึง 3 ขุมพลัง เริ่มต้นที่รุ่นมอเตอร์เดี่ยว จะให้กำลังสูงสุด 201 แรงม้า แรงบิดสูงสุด 310 นิวตันเมตร พร้อมแบตเตอรี่ขนาด 61.4 กิโลวัตต์อาว สามารถวิ่งได้ระยะทางไกล 550 กิโลเมตร ต่อการชาร์จเต็ม 1 ครั้ง ตามมาตรฐาน CLTC โดยมีอัตราเร่งจาก 0-100 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภายใน 7.5 วินาที ต่อมาในรุ่นมอเตอร์คู่ จะให้พละกำลังสูงสุด 522 แรงม้า แรงบิดสูงสุด 670 นิวตันเมตร พร้อมแบตเตอรี่ขนาด 82.5 กิโลวัตต์อาว สามารถวิ่งได้ระยะทางไกล 650 กิโลเมตร ต่อการชาร์จเต็ม 1 ครั้ง ตามมาตรฐาน CLTC และมีอัตราเร่งจาก 0-100 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภายใน 3.8 วินาที พร้อมระบบขับเคลื่อน 4 ล้อ และในรุ่นมอเตอร์ไฟฟ้าเดี่ยว จะให้พละกำลังสูงสุด 308 แรงม้า แรงบิดสูงสุด 360 นิวตันเมตร พร้อมแบตเตอรี่ขนาด 82.5 กิโลวัตต์อาว สามารถวิ่งได้ระยะทางไกล 700 กิโลเมตร ต่อการชาร์จเต็ม 1 ครั้ง ตามมาตรฐาน CLTC และมีอัตราเร่งจาก 0-100 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภายใน 5.9 วินาที พร้อมระบบขับเคลื่อน 4 ล้อ โดย BYD Seal ทุกรุ่นจะรองรับการชาร์จเร็วแบบ DC Fast Charge 150 กิโลวัตต์ สามารถชาร์จจาก 30% ถึง 80% ภายใน 30 นาที รองรับแรงดันไฟฟ้าอยู่ที่ 700 ถึง 750 โวลต์ สำหรับระบบความปลอดภัยของ BYD Seal จะติดตั้งถุงลมนิรภัย 6 ตำแหน่ง พร้อมระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติ พร้อมกล้อง 360 องศา แสดงภาพแบบโฮโลแกรม และยังติดตั้งกล้องภายในรถยนต์ รวมถึงระบบบันทึกการขับขี่ และยังมีระบบตรวจสอบจุดบอดขณะถอยจอด สำหรับราคาจำหน่าย BYD Seal หรือภายใต้ชื่อว่า Atto 4 ได้รับการเปิดตัวอย่างเป็นทางการไปแล้วในประเทศจีน โดยมีราคาจำหน่ายอยู่ที่ 212,800 ถึง 289,800 หยวน หรือคิดเป็นเงินไทยประมาณ 1,90,000 บาท ถึง 1,490,000 บาท แต่สำหรับราคาจำหน่ายและกำหนดการวางจำหน่ายในประเทศไทยนั้น เราคงต้องรอติดตามประกาศอย่างเป็นทางการอีกครั้ง นอกจากนี้เรายังสามารถชมรถคันจริงได้ในงาน Motor Expo 2022 ในวันที่ 1-12 ธันวาคม ปี 2022 นี้ที่ Impact เมืองทองธานี Challenger 1-3 ในงานแสดงรถยนต์และรถจักรยานยนต์ ตั้งแต่เวลาเที่ยงจนถึง 4 ทุ่มเป็นต้นไปครับ และหากมีข้อมูลเพิ่มเติมทาง Auto Car News จะรีบนำมาอัปเดตให้ทราบโดยเร็วที่สุดครับ สุดท้ายขอบคุณทุกท่านสำหรับการติดตามรับชมคลิปนี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อคุณจะไม่พลาดข่าวสารเกี่ยวกับวงการรถยนต์ ทั้งในและต่างประเทศ อัปเดตที่นี่ก่อนใครกับ Auto Car News ขอบคุณครับ